สวัสดีครับ วันนี้ก็ กลับมาเจอกันนะครับผมคิดถึงพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็มาทักทายกันนะ ก็เลย หาโอกาสหาเวลานะครับ ก็มาทำคลิปอีกเช่นเคย ส่วนวันนี้ก็เป็นในเรื่องของ เป็นเหรียญนะครับ เหรียญหนุมานออกศึกนะ ของ หลวงพ่อพรหม วัดขนอนเหนือ เกจิผู้ ได้ฉายาว่าเหนียวนะครับ แห่งเมืองอยุธยาอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ได้รับการยืนยันจากครูบาอาจารย์หลายรูปนะครับ อย่างเช่นหลวงพ่อจงนะ แล้วก็หลวงปู่ดู หลวงปู่ศรีวัดสแกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือก็ยืนยันว่าใน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย จะหนีพระเหนียวเหนียวนะอีกองค์นึงไม่ได้เสียเลยนะครับ ก็คือ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับ <coughs> นี่เป็นเหรียญ ปี 2524 2524 นะครับ เป็นเหรียญหนุมานนะออกศึกล้อมด้วยพิรอดเก้าหัว นะครับ ด้านหลังนะ อันนี้เป็น สภาพแบบอยู่ในชีในกล่องในซินนะครับ มาหลายปีละตั้งแต่ผมได้มาละนะ ประมาณสัก 5-6 ปีได้แล้วนะเพิ่งจะแกะออกมา สภาพก็ผิวประหลอดนะ แห้งๆแบบนี้เลยนะ สวยนะครับ เป็นผ้าผิวสวย <coughs> อันนี้จะ <coughs> มีการปั๊มขยื่นนิดนึง สังเกตว่าด้านข้างนะจะมี ขอบเกินลายกระหนกนะครับ ลายกระหนกเนี่ย นะครับ นี่ รอยขอบตัดจะหยักแบบนี้นะ ของแท้นะ ต้องดูต้องมีหยักนี่ นี่คือวิธีดูของผมนะ เนี่ยต้องมีหยักเนี่ย นะครับ แล้วก็ตัวตัดนะ โอเค เดี๋ยวผมให้ชมอันนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวให้ชมโดยรวมก่อนนะ เราไปชมแบบภาพรวมก่อน อย่างด้านหลังเนี่ย จุดสังเกตเนี่ยก็คือจะมีตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ชม แต่เดี๋ยวผมจะชี้ไอ้ ตำหนิโดยรวมไปก่อนว่ามีจุดไหนจุดไหนบ้าง เดี๋ยวผมหาอุปกรณ์แป๊บนึง อุปกรณ์ผมก็ ไม่ได้เตรียมนะ หายตลอดนะ ครับ ก็นี่ตรงนี้ใต้ห่วงนี่เส้นคมๆนี่นะครับ บริเวณนี้นะ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะให้ชมภาพใกล้ๆ ส่วนตัวผมตรงนี้อีก นะแล้วก็ ขอบหยักสองข้างนี่ นะครับ แล้วก็ตัวตัดเดี๋ยวชมนี่เส้นแบบคมๆอย่างเงี้ยนะครับต้องมีนะฝั่งนะ แล้วก็ใบหน้าหลวงพ่อพยายามจำให้แม่น นะครับ พยายามจำให้แม่นแล้วก็ตัวหนังสือ นี่เดี๋ยวผมจะให้ชมบริเวณนี้โอเค นะครับขออนุญาตปรับกล้อง นี่ นะครับก็ประมาณนี้นะ เส้นก็จะคมๆแบบนี้จมูกจะบี้นิดนึงเพราะว่า องค์นี้โดนจมูก นะครับ นี่ เห็นไหม นี่คือเส้นที่ผมบอกเมื่อกี้ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงไฟ นะครับนี่ เห็นไหม นี่นะครับเส้นคมเนี่ยด้านข้างเส้นขนแมวเส้นสายฝนเนี่ยแล้วก็จุดที่ผมชี้เมื่อกี้คือด้านไอ้ข้างๆนี้เห็นไหมครับนี่คม วิ่งชนตัวหนังสือเลยนะ ต้องมีนะครับต้องมีแล้วก็คมด้วยตรงนี้ นี่นะ แคปหน้าจอไปได้เลยนะครับผม แคปหน้าจอไปได้เลยตอนนี้ก็ราคาก็ สูงแล้วนะ สูงแล้ว ท่านไหนเก็บได้ก็รีบเก็บนะครับผมไม่ได้มาปั่นนะผมต้องบอกก่อนนะ ผมไม่ได้มีเจตนามาปั่นแต่ว่า ด้วยความที่ผมชอบนะในพระเครื่องเครื่องรางเนี่ย ผมก็เลยทำคลิปลงนะครับเป็นวิทยาทานผมไม่ได้ปั่น นะครับนี่อันนี้ก็มีเส้น เนี่ยตรงนี้ 2 ขีดปลายปากกา นี่ นะครับ แล้วก็ขึ้นมาตัวหนังสือ คำว่าหลวงพ่อพรหมนะ ท่านไหนแคปได้นะแคปไปเป็นไอ้นี่ได้นะผม อนุญาตนะครับไม่เป็นไรความรู้นะ นี่ตรงนี้ คำว่าหลวงพ่อแล้วก็พรหมเนี่ยตรงใต้พอพานเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าเส้นสายฝนต้องให้ผมทะแยงยังไงมันถึงจะชัดนะ จะมีคมๆนะ ต้องทะแยงแบบนี้ไหม แบบนี้ก็ได้นี่ นี่เห็นไหม นะครับใต้เนี่ยข้างล่างนะ แล้วก็ดูตัวอื่นไปด้วยก็ได้นี่นี่คือความรู้หมดนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะดูตัวนี้นะแล้วก็ข้างบนพอพานเนี่ยคมๆนะครับ แต่บางองค์อ่ะผมเคยได้มาอยู่4องค์นะ แต่ตอนนี้ได้แบ่งไปหมดแล้วนะครับอันนี้ใต้ข้างล่างเนี่ย จะมีเขาเรียกว่าบางองค์นะจะมีออ่างนะตรงเฉียงเนี่ย มันจะมีเกินมาอีกเหมือนแบบปั๊มแล้วขยื่นนะครับแต่องค์นี้ไม่มีนะ ไม่มีก็ไม่ได้แปลว่าเก๊นะ หอหีบ ไส้มันจะนูนหอหีบ แต่นี่มันเก๊มันทำได้นะไม่ต้องจำหรอก จำตรงที่มันละเอียดดีกว่า เนี่ยแล้วก็ลายกระหนกขอบลายกระหนกอะไรเนี่ย นะครับนี่ เป็นรอย นี่จะเป็นเกินตัวตัดก็ประมาณนี้ นี่ ตัวตัดนะจำตรงนี้นะครับ ตัดแล้วก็ฉีกนะ นี่ ประมาณนี้นะตัวตัดเนี่ยสวยด้านล่าง ปี24เหรียญหนุมานหลวงพ่อพรหม สายเหนียว แห่งเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ ฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวดู นี่จะเป็นแบบนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งขวามือหลวงพ่อ ฝั่งขวามือหลวงพ่อนะ จะเป็นแบบนี้นะครับตัวตัด เนี่ยข้างตัดเนี่ยข้างตัดมันจะเป็นแบบนี้มันไม่ได้เรียบเหมือนข้างซ้ายฝั่งโน้นนะ ฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้ฝั่งซ้ายหลวงพ่อ จะเรียบเสมอ แต่พอพลิกมาฝั่งนี้ นี่จะเป็นแบบขอบแบบขยึกหน่อยนะ สูงแล้วก็ลงไปฉีกแล้วก็ต่ำนะ เนี่ยจำตรงนี้ก็ได้นะโอเคเลยแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวชมด้านหลัง ด้านหลังที่ผมบอกเมื่อกี้บริเวณด้านหลังนี่ หูตัดต้องไม่มีขอบซ้อนนะครับ ต้องไม่มีขอบซ้อนนะ บริเวณด้านหลังเหรียญ บริเวณนี้ ไหนเนี่ยบริเวณนี้ ต้องไม่มีขอบซ้อน นี่ หูตัดเป็นระเบียบแล้วก็เห็นไหม ตรง เส้นไอ้วิ่งด้านล่างอะครับเนี่ยมันต้องมีคมๆนะลากมาประมาณ3เส้นติดๆกันนะ ต้องคมนะครับติดแล้วก็ต้องคมนะบริเวณนี้ต้องคมนิดนึง โอเคไหม นะครับต้องคมนิดนึง ต้องคมนะเวลาเราจับมานี่ เราทะแยงแสงให้แสงมันสาดพอให้เราเห็นแล้วสังเกตดู ของเก๊เนี่ยมันก็ติดแต่ว่ามันจะไม่คมอะครับ ของเก๊มันจะไม่คม แล้วก็ตัวหนังสือนี่อย่างองค์ที่ผมเคยแบ่งไปอะครับ หนุมานเนี่ยจะไอ้คำว่าออกศึกเนี่ยมันจะไม่มีตรงเนี่ยเห็นไหมตรงเนื้อเกินนะตรงข้างบนนะมันไม่มีนะ มันจะ มีเส้นข้างล่างบ้างแล้วก็ขอบไอ้เป็นคล้ายๆบอกมันขยื่นนะครับ มันจะขยื่น แต่ว่าตรงนี้ไม่ต้องไปยึดแต่ยึดขอให้ยึดตรงนี้นี่ ตรงนี้มันติดนะตรงนี้บริเวณเนี่ยติดแต่พอไล่มาจากด้านหลังเนี่ย มันจะไม่ติดละ ของเก๊นะแต่ของแท้เนี่ยมันจะคมเห็นไหม นี่ มันจะคมเส้นๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้จะมี2บล็อกคือบล็อกหลังเงา บล็อกหลังเงาเนี่ยนิยม นะครับ หลังเงาในบริเวณตรง นี้ของเนี่ยจะมีคล้ายๆแบบ แรงกดของแม่พิมพ์จากด้านหน้าจะเป็นคล้ายๆหลวงพ่อนั่ง ก็เลยเรียกว่าหลังเงานะ ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบตัด เป็นระเบียบนะ โอเค ก็เท่านี้นะครับน่าจะพอจำกันได้อยู่เนาะ ก็ใบหน้าหลวงพ่อก็ประมาณนี้นะครับใบหน้าสังคติ ใบหน้าสังคติเส้นคมไหมนะครับด้านข้าง ธรรมชาติตื้นเบอร์หรือเปล่าใบหน้าเพี้ยนหรือเปล่านะต้องจำประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวให้ ชมภาพมุมกว้างแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปนะครับก็ประมาณนี้นะเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ผิวสวยนะครับเนี่ย นี่ เนี่ยครับเวลาเราจับมาเราพลิกมาเนี่ยดูเลยนี่ด้านหลังนี่เห็นไหม ด้านหลังเป็นไงนะครับ โอเคครับผม นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ จำไว้แล้วก็เจอก็เก็บได้นะครับตอนนี้ราคาก็พุ่งมาก พุ่งขึ้นจากแต่ก่อนเยอะนะครับ รีบเก็บนะครับพระมากประสบการณ์โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมต้องกลับลาพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์นะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยพูดคุยกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปครับขอให้ทุกท่าน โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอยู่รอดปลอดภัยกันทุกคนครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ ผมก็ต้องกลับลากันไปก่อนกับเหรียญหนุมานออกศึกหลวงพ่อพรหมนะครับวัดขนอนเหนือนะปี 2524 นะครับเหรียญค่อนข้างที่จะมีความใหญ่นะครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้ต้องกลับลากันไปก่อนสวัสดีครับ